นมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงอันนี้กายชอบตายเก่งไม่เสียเวลา อาลูกเจริญพระอานาปานุสติกรรมฐานขณะที่จิตสงบสบาย เห็นผู้ชายคนหนึ่งมาชวนแต่งงานเป็นคู่ครองด้วย พอจะตกลงหลวงพ่อพรวดขึ้นมาทันที กลับมาสอนว่าลูกเอ้ยไปนิพพานนะ ขอให้ลูกทำใจเหมือนป่าใหญ่ ทำใจเหมือนทะเลทรายพอจะถามความหมายหลวงพ่อก็เปิดแนบกลับวัด วันนี้ลูกไม่ยอมละต้องขอถามที่ซอยสายลมให้ได้ขอบพระคุณล่วงหน้าเจ้าค่ะ
จุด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 
จุด จุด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  โอ้ยเจ้าเมื่อคืนนี้ต้องพัดต้องแข่งกันทุกแถว มีคนเยี่ยวปลิบเมื่อคืนนี้ เออจุดจุดน่าดู
เอาเลยเลยได้ เป็นนั้นว่าที่จะที่ปรากฏสภาพตามนั้นนะ
อ่าความหมายของป่าใหญ่กับทะเลทราย
ก็หมายความว่าถ้าแต่งงานกังวลมันมาก
โอ
ไปนิพพานไม่ได้
ครับครับ
ยากไปยาก
ครับ
ถ้าไม่เป็นการเอกายโนยังภิกขเว
โอ้
บุคคลคนเดียวเป็นทางเอกทางไปนิพพานได้ง่าย
ครับครับครับ